สวัสดีตอนเช้าครับ พี่น้อง Swift นนทบุรี นี่ก็8:30แล้วนะฮะ ตอนนี้ผม จอดรถอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี นะครับ จุดหมายปลายทางผมอยู่อีกประมาณ100กว่ากิโลนิดๆประมาณ120กิโล นะครับ แต่ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ตอนนี้ผมจอดรถอยู่ที่ตลาดนัด ว่าจะหาอะไรรองท้องก่อนสักหน่อย นะครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อไป ยังจุดหมายปลายทางข้างหน้า เพื่อเก็บภาพสวยๆและบรรยากาศ สวยๆมาฝาก สมาชิกทุกท่านนะครับ อดใจรอสักครู่แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ จังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้แดดค่อนข้างแรงครับ แต่ว่าจุดหมายปลายทางของผมวันนี้ไม่ใช่ที่นี่ครับ เรายังต้องไปต่อกันอีกประมาณ 20 กิโล ตามผมมาครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่เขต อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ตอนนี้อยู่ณหน้าที่ทำการอุทยานแห่งชาติทับลาน อากาศที่นี่ค่อนข้างเย็นสบายครับ แต่ว่าข้างนอกแดดแรงไปหน่อย เลยต้องเข้ามาหลบในรถ เพราะว่ากลัวดำ นะครับ แต่ว่าจุดหมายปลายทางของผมวันนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่ ผมต้องไปต่ออีก 20 กิโล ประมาณนี้นะฮะ ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้น ติดตามชมต่อไป สวัสดีอีกครั้งครับ พี่น้อง Swift นนทบุรี ตอนนี้ผมถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ ผาเก็บตะวันครับ อุทยานแห่งชาติทับลาน จุดนี้นะครับ เราจะมา meeting กันในวันที่ 1 2 พฤศจิกายนนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้ยังมีหมอกอยู่นะฮะ แล้วเพื่อนๆลองดูนะครับ ว่าถึงเวลานั้นแล้ว ตอนเช้าอากาศจะดีขนาดไหน ยังไงอย่าลืมมานะครับ แล้วพบกันนะครับ ผาเก็บตะวันครับ